าวไม่มีลูกไม่มีผัวแก่ไปใครจะดูแล
เอาอะไรมาบ้านเจ้ามันจะดูแล ทุกวันนี้มันแทบจะเอาตีนเขี่ยพ่อเขี่ยแม่มาด้วยซ้ำถูกต้องป่ะบางทีข้าวเนี่ยมันก็ป้อนทางปากบางทีข้าวกระเด็นอยู่บนหัวอย่างเงี้ยเราเคยเห็นไหมดูแลพ่อแม่ไม่ได้มีคุณงามความดีในการดูแล บางทีถ้าเป็นพ่อแม่ที่ดีดูแลลูกดีก็อาจจะรอด แต่เราแน่ใจได้ไงว่าเราจะเป็นพ่อแม่ที่ดีในการที่จะทำให้ลูกกตัญญูกับเรา มีลูกก็ไม่ได้หมายความว่าจะลูกเนี่ยจะกลับมาดูแลเรา มีผัวก็ไม่ได้หมายว่าระหว่างทางมันจะอยู่กับเราไปจนแก่ตาย มันอาจจะไปแยกอยู่ที่ไหนก็ได้ มันอาจจะเลิกกับเราระหว่างทางก็ได้ บางทียังไม่แก่แต่งงานกันสองปีมันเยอะกับเราแล้วก็มี แล้วทำไมเราถึงคิด ว่าการที่เราจะมีสามีหรือมีลูก หรือมีภรรยาหรือมีลูกทำไมต้องคิดว่าเขาต้องมาดูแลเราทำไมเราไม่คิดว่าเราต้องดูแลเขา หรือทำไมเราไม่คิดว่าเราต้องดูแลตัวเอง วิธีการเดียวที่จะปลอดภัยที่สุดคือดูแลตัวเอง เก็บเงินให้เยอะที่สุด มีเงินให้มากที่สุด แล้วเอาเงินนั่นแหละไปจ้างคนมาดูแลเรา เวลามีเงินนะใครก็เข้าหา เวลามีเงินจ่ายเงินไปใครก็อยากจะดูแล แล้วมันจะดูแลเราอย่างดีด้วยซ้ำแต่เราไม่มีอะไรให้มันเลย แล้วมันมาดูแลเรานะ มันไม่มีทางดูแลเราดีหรอก เวลาที่วันหนึ่งนะ คนอยู่กันมานานๆนะมันอยู่กัน ยี่สิบสามสิบ ปีอย่างเงี้ย มันเก็บกดไหมสามีเคยนอกใจ มันเคยด่าเรา มันเคยเกลียดเรา
แค้น
มันเคย สามสิบสี่สิบ ปีสันดานมันออกหมดแล้ว วันหนึ่งที่มันมีโอกาสในการดูแลเรา วันนั้นแหละโอกาสที่มันจะซ้ำเรา วันนั้นเลย
<laughs> คิดว่าจะดูแลสุดท้ายก็แอบใส่ยาหรืออะไร
ใช่ถึงเวลาไม่ดูแลเราดีหรอก จะมีสักกี่คนที่เมื่อเราป่วยติดเตียง หรือแก่เฒ่าไปแล้วเขาจะมาดูแลเราอย่างจริงจัง ทั้งทั้งที่เราไม่เคยดูแลเขาจริงจังด้วยซ้ำทั้งทั้งที่เราก็ดูแลเขาแบบด่าคำเช้าชามเย็นชาม สุดท้ายแล้วมันจะแก้ไขได้ วิธีการที่สุดคือดูแลตนเอง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้เราพึ่งตนพึ่งธรรม อย่าไปพึ่งคนอื่น คนหลายคนถามอาจารย์ว่าทำไมไม่มีลูกใครจะดูแล กูไม่จำเป็นต้องให้ใครมาดูแล กูใส่ผ้าอ้อมเองได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าป่วยติดเตียงในที่สุดกูมีตังค์เก็บตังค์ไว้เรียบร้อยแล้วสำรองไว้ทุกอย่าง ถึงเวลาเอาเงินจ่ายทุกอย่างจบ ถ้ามันจ่ายแล้วหมดหมดก็ตายไปแค่นั้นเอง สุดท้ายเราทุกคนจะเดินสู่ความตายด้วยกันทั้งสิ้น ดูแลดีแค่ไหนตายไหมตาย ดูแลไม่ดีตายไหมก็ตาย จะดีหรือไม่ดีก็ตายทั้งนั้นสุดท้ายปลายทางมันเดินสู่ความตายด้วยกันทั้งสิ้น แล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นทำไมว่าต้องมีใครมาดูแล นั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเราจงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ มีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ เพราะมันพึ่งไม่ได้ เราจะพึ่งสามี จะพึ่งลูก จะพึ่งภรรยา ไม่มีทางพึ่งได้ เขาอาจจะตายก่อนเราก็ได้ เราหวังว่าถ้าวันนี้เรามีลูก ปรากฏว่าลูกจะดูแลเรา ลูกศิษย์อาจารย์หลายคนลูกตาย อ้าว แล้วใครจะดูแลอ่ะสามียังมีอยู่ ปรากฏสามีเพิ่งตายหมาดๆเลย ลูกตายห้าปีสามีตาย อาจารย์เพิ่งไปงานศพมาเมื่อสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา ตายแล้วใครจะดูแล หาใครดูแลไม่ได้แล้ว สุดท้ายต้องกลับมาดูแลตัวเองไหมดูแลตัวเอง ดังนั้นอย่าคิดแต่ว่าเขาจะดูแลเรา เราต้องคิดเสมอว่าอนิจจังไม่เที่ยง แปรปรวนตลอดเวลา เขาอาจจะเดินจากชีวิตเราไปเมื่อไหร่ก็ได้ เขาอาจจะตายจากชีวิตเราไปเมื่อไหร่ก็ได้ ทำไมเราถึงมั่นใจล่ะ คนที่มั่นใจแบบนี้ คนนี้แหละคือคนที่จัดการความทุกข์ในชีวิตตัวเองไม่เป็น เมื่อวันหนึ่งถึงสถานการณ์จริงๆปะทะเข้ากับชีวิตตัวเอง ก็ถึงแก่การสตัน สุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้ช็อกซีนีมาก็เบลอก็เออไปเลย สุดท้ายตัวเองก็ยิ่งซ้ำเติมตัวเอง ยิ่งล่มจมล้มเหลวสุดท้ายเป็นไง อยากตาย ซึมเศร้า ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ อยากทำลายชีวิตตัวเองให้จบไป เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีใครอยู่กับเราแล้ว เราไม่มีค่าไม่มีประโยชน์แล้วไม่มีใครดูแลกับเรา